เอาก่อนจากเปลือกมึงน้ำ
<laughs>
บ๊ายบาย ว้า สบายดี
สบายดี
พบกันอีกแล้วกับส่องบ่าวโก๋ย ปากเซ่เนาะ
กับสอง sc Family เนาะ
มื้อนี้เฮาไล่ตำบักกล้วยแล้วก็เขียบหมูมีปลาทอดน้ำจิ้มพร้อมแต่ก็มีปลากินกับ อีกอย่างหนึงอันแม่นเนาะทางหลังเฮาเบิ่งวิวพี่น้องเป็นภูเลยทางหลังก็เป็นเฮวเนาะกินแบบเสียงๆให้ด้วยเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะมามามากินน้ำกันพี่น้อง
เดี๋ยว
มาลองเขียบหมูก่อนนี่
ฟังแต่เสียงอ่ะ
ตำกล้วยพี่น้องใส่หอยเสือดี
อืม
อืมกินหน่อยเลยใส่ปูนา
ปอดป้าเนาะ
น้ำจิ้มโคตรเด็ดโคตรเผ็ด
อืมบังหน้าก็กินเนาะ
บรรยากาศโคตรได้เลยพี่น้อง
อืม
หนีจากในเมืองวุ่นวายอะไรขึ้นมาอยู่ทั้งผู้พี่น้องเลยจอมผู้เลยเนี่ยซื้อผู้สะเหลา
หมูอะ
โควิดหลายๆอยู่ในเมืองอยู่บ่ได้สิเป็นคนป่าแหละซุมื้อนี้
ปกติแถวนี้คนจะขึ้นมาหลายเนาะ
ว้าเผ็ด
อืม
ภาคของภาคเกษตรอืม แซ่บเลยตำกล้วยอาหารนี่ แมงวันก็หลายอี กวนเด้ออยู่
ทั้งวันกันนี้ หนีโควิดมากัน
แมงวันก็ย่านโควิด ข้ามยังไงเด้อพี่น้อง อืม ขอโทษนะเด้อพี่น้องเด้อโควิดสองนี่ อยู่ไทยนักหน่วงอีดีมื้อละห้าหกพันคนเป็น บ่ต้องซีเรียสหลาย กินอย่างเดียวหนีเข้าป่าโลดพี่น้อง
กรอบกรอบเป็นหน้าเข็มหมู
หอยเชอรี่ ปลานิลทอด
กินก็ตำกล้วยเนาะเขาก็รู้สุดแหละ
แซ่บที่สุดในโลกตำกล้วย สูงที่สุดในโลกอีก ที่เทิงจอมภู จีกกระยากพี่น้องเอ้ยมือเดียว
เป็นการกินตำดี สูงเลยกับเสียวสุดเลยเนาะ
แดดกับความห่มความแดด โควิดมาน้ำลมบ่จัก อืมจัดเลย
จะได้บ่มีบวงแล้วมื้อนี้
บริสุทธิ์แจว
บ่ได้ บ่ได้เห็นสดแจ่วซอก
บริเวณผาบเลส ลืมเอาวางกันแม่น้ำ มีโอกาสมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อถ้าฟังไรฮะ ขวมใช่ไหมเนาะ สุดท้าย จัดเลยปลาทอดเนาะกินแบบเปื่อนๆนี่แซ่บใส่มือไอ้แซ่บ อยากเห็นเรากินหยัง อยู่ใส่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อ กดอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์พร้อม กดกระดิ่งพร้อม เป็นกำลังใจกันเลยเด้อพี่น้องชาวไทยชาวลาวนำนั่นแหละ บ่ไหวแล้วพี่น้องเพชรได้สีน้ำลายผ้าจากกันมัน เพชรได้เพชรได้ ขอจบเลยเด้อพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์เด้อกดกระดิ่งพร้อมส่องบ่าวโก๋ย ปากเชเด้อครับ
ต้อง sc Family เนาะ
ก่อนจากเปลือกน้ำ บ๊ายบาย ว้า
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter.